เอาไหมเอาไหมสวัสดีจ้าสวัสดีพี่สาวพี่ชายทุกคนนะอาจารย์จะปล่อยรัฐบาลไทยให้นะ มันเปลี่ยนมันเป็นน้ำซบผมหามันนี่แหละซบผมกัดคน <laughs> โอ้ยขอประทานโทษนะพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้านะโอเค ตามนั้น <coughs> อ่ะ เรามาพูดถึงรัฐบาลไทยดีกว่าเนาะ <laughs> มันทรงผมหนีบ่ดีแล้วทรงผมกัดคนนี่บ่เอาบ่เอาแล้ว นะ อ่ารัฐบาลไทยงวดนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวฟังนะ กดแชร์อาจารย์หนึ่งแชร์ก็พอนะเดี๋ยวอาจารย์บอกลูกน้องอาจารย์แชร์ก่อน มันแชร์ได้ยัง อ่ะ สวัสดีพี่มะลิสวัสดีจ้า รัฐบาลไทยงวดนี้นะ สายข่าวอาจารย์บอกว่า เลขที่ปล่อยวันนี้ ฟังนะ ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง จัดเลยเดี๋ยวพี่น้องจัดเอาโลด เพราะว่า เลขตัวนี้นะ ระวังอั้นพี่น้องเอ้ยให้ระวังอั้น ลอตเตอรี่ออนไลน์ขายแล้วจัดโลดพี่น้องเด้อจัดเลยวันนี้เด้อ นะเพราะว่า อาจารย์ ในใจอาจารย์เนี่ย คืออยากให้ทุกคนถูกสามตัวตรง รัฐบาลไทยอาจารย์กอยังไม่เคยปล่อยสามตัวตรงเลย ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง จะปีใหม่แล้วจะแจกสามตัวตรงให้นะพี่น้องนะอาจารย์จะแจกสามตัวตรงให้แบบเสด็จตายไปโลดจะได้ปลดหนี้ นะไม่ต้องไปรูดไปแลกมันหรอกเอาสามตัวตรงไปโลด <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเอาสามตัวตรงไปโลดเนาะ เอามันแก้เครียดไปโลดนะไป คนไหนที่เป็นหนี้ผู้ใดมีหนี้เนี่ย เบิ้งสามตัวอาจารย์แล้วก็ปลดหนี้แม่นไปโลดพี่น้อง ว่าต้องไปรูดเป็นคันบันดอกบันไดดอกเศร้าซะบันเอาเอาสามตัวอาจารย์ไปโลดรัฐบาลไทยงวดนี้เน้นที่สามตัวโลดเนาะ อีตัวนี้นะพี่น้องฟังตรงนะ อาจารย์ตามมาสองสามงวดแล้วอีตัวนี้ อีตัวนี้กับอีตัวนี้เป็นเป็นพี่น้องกันเป็นเลขใกล้เคียงกัน ถ้ามันไม่ออกตัวนี้ มันก็จะหลุยปุ๊กลุกมาใส่ตัวนี้ <laughs> พี่น้องเข้าใจบ่ ถ้ามันไม่ออกตัวนี้มันจะหลุยปุ๊กลุกใส่ตัวนี้ถ้ามันไม่ออกตัวนี้มันก็จะหลุยปุ๊กลุกมาใส่ตัวนี้ ระหว่างสองตัวนี้จะเป็นตัวคู่ลับกัน เม็ดที่สอง เลขอะไรคะอาจารย์ สาม แปดพี่น้อง สามแปด ระวังเลขปิดอันระวังเลขอันนะนี่เลขสองตัวจะเป็นเลขคู่ลับกัน ต่อไปนะมีเลขตัวนี้โอ้อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ผมละมักตัวนี้แห้งแห้งครับอาจารย์ผมตามมาหลายปีแล้ว บัดใดมันสิออกเนี่ยครับ นี่ละเม็ดนี่มาแน่นอนเลยพี่น้อง อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่หลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเด้ออาจารย์จะเปิดลอตเตอรี่ให้เบิ่ง อาจารย์กอจิ้มไป เจ็ดใบสี่สิบสองล้านพี่น้อง นี่คือชุด เจ็ดใบ สี่สิบสองล้านจิ้มมาแล้วพี่น้อง อาจารย์กอจิ้มมาแล้วนี่คือชุดเจ็ดใบไม่พอพี่น้อง บ่พอใจ ถ้ามันออกมาแล้วยังมันได้หน่อย อาจารย์กอก็เลยว่า ต้องจัดอีก ก็เลยกดเข้าไปอีกไหมพี่น้องอาจารย์ก็เลยกดเข้าไปอีกเบิ่งเด้อ กดไปเลขตัวเก่านี้ทั้งหมด ชุดที่สองเก้าใบพี่น้อง อาจารย์กดไปเก้าใบ ห้าสิบสี่ล้านพี่น้อง ถือมานี่คงจะบ่ได้เจอกัน พวกเจ้ากับไปทาง เดินทางของพวกเจ้าอาจารย์ก็จะเดินทางของอาจารย์พ่อ จบสิ้นกันที่ ห้าสิบกว่าล้านนี่คงสิใส่ชีวิตฮอดมือตายอาจารย์ว่า ถ้ามันถืออีหลีเด้พี่น้องถ้ามันถืออีหลีนี่ เก้าใบห้าสิบสี่ล้านนี่คงสิใส่บ่เบิดดอกอาจารย์ว่าในศาสตร์นี่ หรือว่าถือสุดนี่สี่สิบสองล้านนี่ก็ใส่บ่เบิดพี่น้องกันบ่บ่เหรียญบ่กิน เบิดคักเบิดแน่พี่น้อง อาจารย์ก็จิ้มมาเปิดไฟก่อนเด้อมันบอกแจกๆเอาเปิดไฟให้สว่างหน่อยเห็นปะตัวนี้นี่เจ็ดอะไรดีเจ็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ยขอนำเลย ชุดเม็ดนี้ฟังดีๆเป็นเลขขยันมาบ่อยมาก ถ้าออกตัวนี้นะถูกทั่วบ้านทั่วเมือง คนไหนเห็นคนนั้นก็ชอบพี่น้อง อ่ะพี่น้องจ๋า เอาตัวต่อมานะตัวนี้กดไหมกดกี่ใบ ตัวนี้กดมาแปดใบ นี่ดูนะ อีตัวนี้กดมาแปดใบ โอ้ยบอกมาแล้วคุณลุกพี่น้องตัวนี้นะ อาจารย์ชอบตัวนี้เหมือนกันนะระหว่างสองตัวนี้โอ้ยมักแห้งพี่น้องจ๋าขี่สียอดเลยล่ะ <laughs> สองตัวนี้แบบในหัวใจเลยอ่ะ <laughs> เจ็ด ห้าพี่น้อง เจ็ดห้าดูตู้เซฟอาจารย์นะพี่น้อง ดูตู้เซฟอาจารย์เบิงดด ตู้เซฟอาจารย์อาจารย์ได้เลขตัวนี้เจ็ด เจ็ดห้า ทั้งหมด แปดใบ ราคา ที่อาจารย์จะได้รับสี่สิบแปดล้านแม่มันมันมันนี่ เสียเงินไปเก็บไว้ใส่น้อเขาก็ให้คอยหลายแต่สี่สิบแปดล้าน <laughs> ป้าดพี่น้อง เขาคือให้ข่อยหลายแต่ข่อยซื้อแปดใบข่อยให้สี่สิบแปดล้าน ป้าดพี่น้องตาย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  คนสิไปซ่อนไว้ใส่น้อ <laughs> คือหลายแท้ คือหลายแต่เจ็ดหาพิมพ์ขึ้นมาแม่พี่น้องเจ็ดหาพิมพ์ขึ้นมาเลย โอ้ยตาย อันนี้สี่สิบแปดล้าน อันนี้ห้าสิบสี่ล้าน อันนี้สี่สิบสองล้านแม่อาจารย์ก่อรวยบรูตัวเลย <laughs> ดูนะเลขอะไรค่ะอาจารย์ปล่อยมาเลย ปล่อยเลยอาจารย์ สาม งามพี่ดอกเลขสามตัวอาจารย์สวยมากวันนี้ ระวังนะ กลัวอั้นกลัวซื้อไม่ได้ นะ จัดไว้ก่อนก็ได้นะสามตัวอาจารย์สาม เจ็ดหนึ่งพี่น้อง สามเจ็ดหนึ่ง capture พี่น้อง ทุกคน capture เอา สามเจ็ดหนึ่ง cap เอานะพิมพ์ขึ้นมาสามเจ็ดหนึ่ง หรือจะเป็นสองเจ็ดหนึ่งที่อาจารย์ซื้อก็ได้ ระหว่างสองเจ็ดหนึ่งกับสามเจ็ดหนึ่งซื้อโลดเพราะว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่มีแต่สองเจ็ดหนึ่ง นะมันเป็นรถมันทะเบียนเป็นทะเบียนรถอาจารย์เองแต่อาจารย์ได้ชุดเลขล็อกมาเป็นสามเจ็ดหนึ่ง บอกสวยปะ สวยไหมเลขที่อาจารย์ฟันให้นะแต่งวดนี้นะเลขเจ็ด เพจอาจารย์กอนี่คือตัวล็อกเลยนะ ฟังฟังอาจารย์เด้อ เอ่อเดี๋ยวจะบอกว่าคนไหนที่ชอบรัฐบาลไทย ผมชอบตัวเดียวผมชอบเม็ดเดียวผมชอบหลักเดียว ผมชอบวิ่งหนูชอบวิ่งอะไรประมาณนี้ คนไหนที่ชอบแบบตัวเดียวๆโดดๆเนี่ย เบื้องเลขอาจารย์โลด งวดนี้เลขสั่งล็อกวงใน ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเหมือนงวดที่แล้วนะที่อาจารย์ได้มา เหมือนสายข่าวที่บอกว่าอาจารย์ งวดที่แล้วนะเขาฟันห้าเนาะอาจารย์ฟันห้าล็อกตัวเดียวคือเลขห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์มาแน่นอนก็เหมือนงวดนี้แหละที่อาจารย์ปล่อยให้เลขตัวนี้นะเลขเจ็ดตัวที่อาจารย์ฟันให้